จังหวัดลพบุรีขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ มุ่งสู่เมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรมครับ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นางเพชรรัตน์เลิศรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ร่วมหารือกับคณะกรรมการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเตรียมพร้อมพื้นที่อุตสาหกรรมสู่การเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ จังหวัดลพบุรีและร่วมกันพิจารณาแผนปฏิบัติการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในระยะ ห้า ปี คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในพื้นที่ตำบลช่องสาริกา และพิจารณาโครงการที่ได้รับการเสนอเพิ่มเติมจากการประชุมทบทวนแผนปฏิบัติการการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ การขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีโดยกระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนดเป้าหมายประเทศไทยมีต้นแบบเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรมไม่น้อยกว่า สี่สิบ พื้นที่เป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ โดยจังหวัดลพบุรีก็จะเป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด พื้นที่เป้าหมาย สำหรับจังหวัดลพบุรีได้กำหนดพื้นที่ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม เป็นพื้นที่พัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการทบทวนแผนปฏิบัติการตลอดจนแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมพื้นที่อุตสาหกรรมสู่การเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ จังหวัดลพบุรีนะครับ โดยมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศระยะ ห้า ปี ในพื้นที่ตำบลช่องสาริกาจำนวน สามสิบหก โครงการ และเห็นชอบโครงการที่ได้รับการเสนอเพิ่มเติมจากการประชุมทบทวนแผนจำนวน สี่ โครงการครับ